เข้าฝันให้ทำผมตรงนี้ไม่เอานะ อะไรแบบนี้
ให้อีกหนึ่งคำถามนะคะจากแฟนเพลงแล้วกันเนาะยกมือขึ้นอยากถามอะไรคุณฟลุ๊คคะ
มีไหมคะ
มีไหมคะ
ไม่มีเพราะรู้หมดแล้ว
รู้หมดแล้วรู้มาก รู้มากกว่าเจ้าตัวอีกหรือเปล่าว่า
มีใครอยากถามพี่เขาไหมฮะ
รู้สึกว่าวันนี้ ตื่นเต้นแทนฟลุ๊กอะ
ครับ
ซึ่งไม่เคยมีแฟนคลับนี้ แล้วขึ้นมายืนแล้วแบบ
ไม่
เนียนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีเจไอซ์เหมือนแบบ
เหมือนเป็นแฟนคลับตัวเองน่าเกลียดมากเลย
ไม่อยากจะพูด ก็เลยแบบขอยิ้มวันหนึ่งแล้วกันนะคะขอยิ้มยิ้มข้างๆวันหนึ่งแล้วกันนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่เกี่ยว
ครับยินดีครับ
ยังไงก็ แฟนคลับน่ารักมาก
ครับ
เดี๋ยวบอกนิดนึงนะคะ
ขอบคุณมากครับ
น่ารักมากเลยนะสำหรับแฟนคลับบอกนิดนึงค่ะสำหรับการจับรางวัลซึ่งเดี๋ยวจะเริ่มแล้วในอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะจับในส่วนของ Central Gift Card นะคะ 1,000 บาท 5 รางวัล 3,000 บาท 4 รางวัลแล้วก็รางวัลพิเศษจากฝ่ายบริหารนะคะ 1,000 บาทอีก 3 รางวัลด้วยรวมทั้งหมด 12 รางวัลด้วยกัน
ใช่แล้วมากกว่าเมื่อวาน
อยากได้ไปก็ช็อปกันเต็มที่เลยนะ
เป็น ช่วงนี้เหมาะมากกับการช้อปปิ้งนะคะเพราะว่ามีสินค้าลดราคาหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อเลยทีเดียวนะคะในห้างเซ็นทรัลของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นการประหยัดตังค์ด้วยถ้าช็อปในช่วงนี้ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับ ใช่รถเกือบทั้งห้างเลยนะฮะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะให้คุณฟลุ๊กมาร่วมจับในส่วนของคูปองนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตคุณฟลุ๊กถ่ายรูปกับผู้บริหารของเราก่อนนะคะขอเชิญคุณวิชิตสมัครผู้จัดการห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลบางนาขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกนิดนึง
ค่ะ
ระลึกเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวขอรูป
คุณฟลุ๊กกับผู้บริหารสองคนด้วยนะคะ
คู่ ค่ะ คือซูเปอร์สตาร์สองท่านนะคะยืนข้างๆกันอยู่ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเรากำลังรวบรวมชิ้นส่วนใช่ไหมคะดีเจไอ
ค่ะในส่วนของคูปองแต่ละชั้นนะคะมาไว้ที่ชั้น G เพื่อทำการจับรางวัลทั้งหมด 12 รางวัลด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วเยอะกว่าเมื่อวาน1รางวัลเนาะเมื่อวาน11รางวัลวันนี้เพิ่มมาอีก1รางวัลนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าณรอบนี้ปกติแล้วเราจะจับทั้งหมด 9 รางวัลด้วยกันแต่ตอนนี้เราจับเพิ่มเป็น 12 เพราะว่ามีฝ่ายบริหารค่ะท่านผู้บริหารใจดีของเรานะคะเพิ่มรางวัลมาให้อีก 3 รางวัลสำหรับ gift card 1,000 บาท
ยืนตรงนี้นานๆก่อนนะคะคุณฟลุ๊กเดี๋ยวแฟนๆ
เดี๋ยวแฟนๆจะน้อยใจขึ้นมาจากเวที
อยากจะบอกว่าเป็นแฟนเหมือนกัน
เดี๋ยวตอนนี้รู้สึกว่า
ครับขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะพร้อมยังคะ
อ๋อตามฉันยังไม่มาเลยนะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะดีเจไอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะเดี๋ยวบอก
ถึงการช้อปปิ้ง
ใครๆที่ยังไม่ได้หยอดคูปองเดี๋ยวเราจะจับรางวัล
ค่ะ ใช่ค่ะคุณฟลุ๊กเดี๋ยวช่วงนี้บอกนิดนึงนะคะสำหรับในส่วนของกิจกรรม Midnight Sale ของเราค่ะท่านใดที่ช้อปปิ้งครบทุก 1,500 บาทเท่านั้นเองก็จะได้รับคูปองชิงโชคแบบด้านหลังนี้นะคะ1ใบเลยแล้วก็สามารถนำไปลุ้นรางวัลได้ในรอบต่อไปและที่สำคัญวันนี้การจับรางวัลของเรานะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วรอบนี้2ทุ่มรอบสุดท้ายก็คือ5 ทุ่มครึ่งนั่นเองค่ะและที่สำคัญรอบนี้เดี๋ยวคุณฟลุ๊กจะอยู่จับกับเราด้วยนะคะแหมคุณฟลุ๊กยืนนานเลยโดนไฟส่องเหงื่อออกเลยนะคะมีใครอยากซับเหงื่อให้ไหมคะ คะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้ใครมีทิชชู่นะคะหรือว่าผ้าเช็ดหน้าหอมๆสามารถส่งให้พูดได้
โอเค เอาเป็นว่า
มีไหมคะ
พอแล้วค่ะไม่เป็นไรคุณฟลุ๊กหายร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราให้คุณฟลุ๊กมาร่วมช่วยจับรางวัลพิเศษก่อนคุณแนนเพราะว่า ให้คุณฟลุ๊กจะได้ไปพักผ่อน
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอา 3รางวัลพิเศษก่อนแล้วกันค่ะที่เหลือเดี๋ยวเราสองคนจับเองนะคะเอา3รางวัลพิเศษก่อนสำหรับ
อ่า
Central Gift Card มูลค่า 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ให้คุณฟลุ๊กจับก่อนค่ะ ต้อง ยกขึ้นไปข้างบนค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะและหมายเลขใดที่ตรงกับคุณตามที่เราประกาศไว้นะคะสามารถติดต่อรับของรางวัลได้ที่ด้านข้างบูธดีเจเลยหรือถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ในงานนะคะประกาศแล้วสามารถติดต่อรับของรางวัลได้ภายใน2ชั่วโมงที่แผนกลูกค้าสัมพันธ์ชั้น3ด้วยนั่นเองค่ะเอาล่ะมาแล้วนะคะสำหรับ ลูกโลกรางวัล เดี๋ยวคุณแอนเปิดอันนี้ให้ดิฉันนิดนึง ใส่ลงไปนะคะหมุนเลยนะคะรอบนี้ให้คุณฟลุ๊กช่วยจับ3รางวัลสำหรับ gift card มูลค่า 1,000 บาทซึ่งเป็นรางวัลพิเศษจากฝ่ายบริหารนะคะ หมุนกล่องได้เลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พอคุณฟลุ๊กมารู้สึกว่าคูปองเยอะมากเป็นปกติเลยนะคะมากกว่าปกติอีก อยากให้คุณฟลุ๊กจับ เอามาอีกแล้วนะคะไปยังคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะขอจับ3รางวัลก่อนนะคะ
เป็นเมื่อกี้เลย
จับสามรางวัลพร้อมกันเลยนะคะ
ที่เหลือเดี๋ยวจับ ค่ะจับ 3รางวัลก่อนนะคะหมุนเลยค่ะ
หมุนมันก็อยู่เหมือนเดิม <laughs> ไม่ต้องหมุนแรงๆนะ
ให้มันคลุกๆนิดนึงนะคะ
นี่
ประมาณว่าอันนี้ต้องใช้มือโกยเอาเองนะคะตอนนี้เอามือเข้าไป
มีการเคาะนิดนึง
สำรางวัลที่น่าประทับใจ จับเองจากมือน้อยๆของคุณฟลุ๊กนั่นเองนะคะจะเป็น
ครับ สองอันใช่ไหมครับ
สามรางวัล
3 รางวัล
สามรางวัล
ค่ะโอเคสามรางวัล
ค่ะ 3รางวัลค่ะ 1,000 บาทนะคะ
อันนี้หนึ่งอันนะครับ
หนึ่งค่ะ โกยโกย
ครับ
สองค่ะดีเจไออ่านให้หน่อยนะ
แล้วกัน เนาะ
3 รางวัลนะคะขออนุญาตประกาศหมายเลขผู้โชคดีที่ได้รับ
สามรางวัล ด้วยกัน
Central Gift Card มูลค่า 1,000 บาทค่ะ หมายเลขแรก 114142 ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ 114142 ค่ะ ท่านใดที่อยู่ในงานสามารถติดต่อรับของรางวัลได้ตอนนี้เลยที่บริเวณด้านข้างบูธดีเจของเราค่ะสำหรับหมายเลขต่อไปนะคะ gift card พิเศษมูลค่า 1,000 บาทค่ะ หมายเลข 128656 ค่ะ 128656 ค่ะ ติดต่อรับของรางวัลได้ด้านข้างบูธดีเจนะคะ หรือ 2 ชั่วโมงหลังจากประกาศรางวัลแล้วที่แผนกลูกค้าสัมพันธ์ชั้น 3 ด้วยนั่นเองค่ะ รางวัลต่อไปนะคะ gift card มูลค่า 1,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ หมายเลข 126215 ค่ะ 126215 นะคะ ขอเชิญติดต่อรับของรางวัลได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะจับกันเลยไหมคะ ในส่วนของของรางวัลที่เหลือ รอแป๊บนึงนะคะ โอเคงั้นขอบคุณคุณฟลุ๊กก่อนแล้วกันขอเสียงปรบมือให้คุณฟลุ๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณแฟนคลับคุณฟลุ๊กด้วยนะคะที่มาร่วมให้กำลังใจคุณฟลุ๊กที่นี่นะคะ สามารถขอลายเซ็นได้ ด้านหลังบูธดีเจใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วก็อย่าลืมละกันนะคะสำหรับการช้อปปิ้งของคุณครบทุก 1,500 บาท สามารถรับคูปองชิงโชค1ใบค่ะในงานของ Central Midnight Sale ของเรานะคะ แล้ววันนี้เราเปิดให้บริการถึงเที่ยงคืนวันสุดท้ายรวมไปถึงในส่วนของการจับรางวัล วันนี้วันสุดท้ายเช่นเดียวกันนะคะ แต่นี่ไม่ใช่รอบสุดท้ายนะ รอบสุดท้ายของค่ำ